มาครับพี่น้องครับตำบักหุ่งนัวๆยามเลี้ยงครับผมพี่น้องโอ้ยน้ำปลาแดกแบบ เป็นตาแซ่บขนาด สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมาพอกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ตำปลาแซ่บๆนัวๆครับผมใส่กับหมูกรอบเฮ็ดเองพี่น้อง อืมฟังแต่เสียงนะแต่แซ่บขนาดกับผักกับหญ้าไป แซ่บๆเหมือนกันครับผมพี่น้อง โอ้กินปลาแดกแบบนัวๆเลยเด้ อืม ปลาตัว อืม ฮ้อน <laughs> ตำตำบักหุ่งจักหน่อย แซ่บๆพี่น้อง อืม นัวครับ แซ่บๆเลยครับอันนี้คุณภรรยาเพิ่น เฮ็ดสู่กิน หมูกรอบ แซ่บๆเอานำปลาแดกหวนลงจักหน่อย อืม โอ้ นัวหอดคาง หัวหอยพะนันพี่น้อง ตำใส่กับหัวหอยแซ่บๆเลย อืม โปะลงไปกินกับอัน หมูกรอบสุดยอดตำบักหุ่ง อืม เบิ่งพี่น้อง ปลาแดกอย่างนัว อืม อืม นี่ น้ำปลาแดกหาดเลยพี่น้อง อืม อืม ปลาตัว พอดีนัวพอดีแซ่บ หน้าหนาวครับพี่น้อง ค่อนข้างที่จะมืดไว้ กินข้าวแป๊บๆมืดอ่ะ ลางเทื่อก็เอาทั้งจัดทั้งเฮือนเลย ลางเทื่อก็ทั้งไตจังซี่ล่ะ มันมืดไว้ หาเวลา บรรยากาศดีๆแต่ยามวันเสาร์ล่ะ พอดีจะถ่าย แบบแจ้งๆนะครับพี่น้อง อืม อ่าตัว แซ่บๆเลย อืม นัว แซ่บขนาด เอาครับผมพี่น้องครับมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆครับผมตำปลาแบบนัวๆใส่กับหมูกรอบเฮ็ดเองอย่างคักอีหลีเนาะ ช่วงนี้ก็สิถ่ายเวลาที่มันทดลงจักหน่อยนะพี่น้องเนาะบ่ถ่ายโดนเพราะว่า อ่า มันโดนมันยืดเยื้อไปมันอาจสิน่าเบื่อนะครับสำหรับตัวผม แต่กินเบิดนี่บ่มีปัญหา เบิดแน่นอน <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม